ช่วงที่ สอง ของรู้ทันการเมืองไทย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง สิบสาม สยามไทยรวมไปถึงฝากผลิตภัณฑ์นั่นก็คือ Happy People Fresh เอาไว้ด้วยนะคะ
ดรครับตอนนี้
ครับ
ชั้นสิบสี่เนี่ยมันยังไงกันแน่เนี่ย
อืม
คนเขาก็งงไปหมดทำไมมันดึงกันไปดึงกันมาดึงกันมาดึงกันไปก็มัน ชัดแจ้งแล้วว่า ป่วยทิพย์หมายความว่าซีเรียสนะครับซีเรียสหมายความว่าวิกฤตอ่าแปลสามภาษาเลย <laughs> มันไม่วิกฤตแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็บางคนก็บอกว่าไม่เกี่ยวทักษิณก็ไม่เกี่ยวนะหมอโดนพยาบาลโดนราชทัณฑ์โดน ผมถามกูรูกฎหมายเขาบอกอ๋ออันนี้ครับโดนหมดนะครับร่วมกัน ร่วมกันถ้าไม่มีคุณเหตุนี้ก็ไม่เกิดเพราะมีคุณเหตุนี้จึงได้เกิดผลคือคุณไม่ต้องเข้าคุกอ่าดรว่าไงครับป่านนี้เถียงกันอยู่ได้
คือคือคือ จริงๆเรื่องนี้ไม่ไม่อะไรซับซ้อนเลยนะแล้วก็เรื่องก็เดินไปแต่ที่มันสับสนวุ่นวายเพราะนักวิชาการและนักกฎหมายนะที่ที่นะอยากจะให้ความเห็นมาช่วยใคร
ครับ อ่า อ๋อ อ๋อ
นะซึ่งซึ่งบอกว่า สมัยนี้มี คำว่าเดอะแบกเข้ามานะคือให้ความเห็นตีความทุกอย่างมาเข้าข้าง
อ่า
คนบางคนบางกลุ่มอย่างเงี้ยเขาเรียกเดอะแบกอย่างเงี้ยคือแบกแบกให้อยู่บนฟ้าอยู่ตลอดเวลา
เดี๋ยว ผมต้องเปลี่ยนช่องดูเลยเดี๋ยวนี้มีไอ้อาจารย์หาไม่รู้คนนึงมันออกมาผมต้องเปลี่ยนเลยเพราะมันพูดไม่หยุดไอ้นี่ถ้าไปออกรายการกับผมเมื่อไหร่นะได้ชกกันกลางทีวีคือหยุดแล้วไม่หยุดผมขึ้นแล้วต่อยเปี้ยงเลยจะได้เลิกเลิกเลิกไปเลยแต่พวกเราหลายคนก็ไม่ไปออกกับมันนะบอกว่าไม่ไหวมันพูดเขามันไปเรื่อยเปื่อยเหมือนนกแก้วนกขุนทองใช่เดอะแบกสมัยผมก็เรียกลูกหาบ
นะ ครับ
ลูกหาบคือแบกลูกพี่อย่างเดียวเป็นลูกหาบมึงไม่รู้ลูกพี่จะไปไหนก็แบกแบกอย่างเดียว
อ๋อ
เอ่อก็ก็จะเป็นเหมือนประเด็นที่เราได้คุยกันในเรื่องของเอ่อคลิปหลุดออกมานะว่าตรงนี้แหละในในแนวทางคดีมีคดีอะไรบ้างและแนวทางที่ศาลนะที่คาดว่าวันที่หนึ่งเนี่ยนะหรือหรือวันอื่นก็ตามนะพิจารณาเมื่อไหร่ก็ไม่ไม่หนีสี่ห้าประเด็นที่ผมได้กล่าวมา
อืม
กรณีของชั้นสิบสี่ก็เช่นเดียวกันนะว่า มันมีปัญหาในทางกฎหมายที่เห็นต่างกันก็คือว่ามีอยู่สองเรื่องนั่นเองนะก็คือมีกฎหมายและการปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยสองฉบับนั่นเองหนึ่งก็คือปวิอาญานะ
อ่า สองสี่หก
สองสี่หกนี้ก็เป็นแค่แค่มาตราเดียวแต่ว่า
อืม
อืม
ทั้งฉบับเนี่ยมันต้องปฏิบัติตามนะ
อืม
นะแล้วก็มีอีกฉบับหนึ่งก็คือพรบราชทัณฑ์นะเขาคนเดอะแบกก็จะบอกว่าพรบราชทัณฑ์นี่มันขาดกันนะพรบราชทัณฑ์นี่มันเป็นเรื่องอำนาจฝ่ายบริหารเพราะฉะนั้นไอเนี้ยเป็นเรื่องของศาลนะปวิอาญาเพราะฉะนั้นคุณจะมาล้ำแดนนะเข้ามา
พรบราชทัณฑ์ อืม ค่ะ อืม
ยุ่งวุ่นวายมาวินิจฉัยการปฏิบัติตามพรบราชทัณฑ์ได้อย่างไรอันนี้ก็
อืม
ในเชิงกฎหมายนะแล้วก็สองก็คือว่าเมื่อ ฝ่ายบริหารเขาดำเนินการเนี่ยคุณต้องคำนึงถึง ผู้เสียหายผู้ป่วยด้วยแล้วก็ความเป็นมาถ้าคุณไม่ปฏิวัติมาเขาไม่ผิดหรอกไม่ผิดไม่ต้องติดคุกด้วยซ้ำไม่เขาบริหารโทษอย่างนี้เนี่ยต้องเห็นใจเขามันมีแนวคิดเป็นอย่างนี้ไงครับเทมาเป็นสองก้อนเนี่ยซึ่งผมจะ
อืม
อธิบายว่าจริงๆแล้ว กฎหมายทั้งสองฉบับเนี่ย เขาไม่ได้ขัดแย้งกันหรอกนะและก็การปฏิบัติคุณต้องเอาให้ถูกต้องตามกฎหมายที่มีเพราะฉะนั้นคุณจะอธิบายอย่างไรก็ต้องปฏิบัติ ให้ถูกต้องตามแนวทางที่คุณอ้างอิงก่อนนะนะค่อยมาต่อสู้คนอื่นนะที่ผมยกตัวอย่างนี้ก็คือว่าอย่างนี้ครับ จริงๆแล้วประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาว่าว่าด้วย ผู้ทำผิดทางอาญาใครบ้างทำผิดถ้าทำผิดแล้วใครไปจับได้ถ้าจับได้แล้วใครจะวินิจฉัยตัดสินนะก็มีเอ่อก็มีตำรวจมีอัยการต่างๆมีการตกดุลเอาไปส่งศาลศาลก็ตัดสินให้มีโทษจำคุกใช่ไหมครับแล้วเมื่อจำคุกสั่งจำคุกแล้วใครไปบริหารโทษอ้าว
ศาล ก็ราชทัณฑ์
อ่ามันนี่แหละมันเป็นความจำเป็นในเมื่อมีความจำเป็นนี่ก็เอา องค์กรทั้งหมดเนี่ยนะรัฐเนี่ยจะต้องจัดองค์กรเพื่อมาทำตามกฎหมายเมื่อมีปวิอาญาเมื่อมีนักโทษเกิดขึ้นจากการตัดสินนะศาลบังคับให้เอาตัวผู้นี้ไป ขังคุกไปอยู่ราชทัณฑ์
ค่ะ
จึงมีกรมราชทัณฑ์ เห็นไหมครับผมเคยอธิบายว่า มันไม่ได้อะไรใหญ่กว่าอะไรแต่มันเป็นลำดับเหตุและผลนะมีต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำประมาณนี้เพราะฉะนั้น ไม่มีปวิอาญามันไม่ต้องมีกฎหมาย ไม่ต้องมีกรมราชทัณฑ์ทั้งกรมเลยแล้วก็ไม่ต้องมี กฎกระทรวงอะไรทั้งหมดด้วยไม่ต้องมีระเบียบอะไรต่างๆด้วยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละความสำคัญลำดับความสำคัญมันมาก่อนฉะนั้นเมื่อมีปวิอาญาแล้วจึงมีกรมราชทัณฑ์เมื่อมีกรมราชทัณฑ์แล้วกรมราชทัณฑ์จะทำงานอย่างไรจะจัดประเภท นักโทษเป็นอย่างไรนะมีผู้หญิงผู้ชายต้องมีเรือนจำอย่างไรวิธีขังขังยังไงนะจะต้องมีรั้วรอบขอบชิดยังไงมีผู้คุมยังไงนะแล้วก็คนเจ็บป่วยระหว่างนั้นจะทำอะไรมันก็เป็นระเบียบออกมาครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สังเกตไหมว่า คำใหญ่ๆก็คือว่า มีปวิอาญาจึงมีกรมราชทัณฑ์เพราะฉะนั้น มีกรมราชทัณฑ์แล้ว นะมีหน้าที่ให้เอานักโทษมาเข้าคุกมาอยู่ราชทัณฑ์
ค่ะ
นั้นกรมราชทัณฑ์คุณจะออกระเบียบย่อยเพื่อให้เอานักโทษไปอยู่นอกคุกได้อย่างไร
เออเออใช่ใช่ใช่
ถูกไหมครับ แค่นี้
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นอันนี้คือหลักการเอาคราวนี้มาดูครับ การต่อสู้ของของฝ่าย คุณทักษิณเนี่ยนะ ก็บอกว่า กรณีเนี่ย มันไม่ใช่เป็นปวิอาญาเพราะปวิอาญาเนี่ย มันมีช่องทางออกนอกคุกได้ นะ คืออะไรล่ะก็คือการทุเลาคำบังคับทุเลาคำบังคับคืออะไร อย่าเพิ่งบังคับเลยครับสั่งให้คนหนึ่งคนไปจำคุกไปติดคุกเนี่ยนะ เขาไม่พร้อมไงเขามีท้องสามเดือนจะออกลูกจะลังให้นมบุตรลูกจะตายถ้าอยู่ในคุกอะไรต่างๆนะคนเอ่อเอ่อเป็นโรคติดต่อนะวิกลจริตนะหรือ เป็นป่วยอยู่
อืม
อันตรายมากก็เขายังไม่พร้อมที่จะเป็นนักโทษถ้าเอาเขาเป็นนักโทษเขาตายในคุกแน่นอนเลย
เออ
อันนี้แหละที่ที่ที่เขาอ้างกันว่า
อืม
นะป่วยวิกฤตอันตรายช่วยตัวเองไม่ได้ฉี่เยี่ยวอะไรไม่ได้เนี่ยนะเป็นเอาไปอยู่ในคุกเนี่ยมันมันอันตรายมากเลยนะ
อือฮึ
ตรงนี้แหละ มันต้องต้องขอศาล ขอหยุดการเป็นนักโทษไว้ก่อน
อืมแปลว่าจะมานับ
นะครับ เพื่อไปรักษา
ไม่ได้ นับโทษจำคุกไม่ได้
ถูกครับ
ก็คือหยุดเลย
หยุดเลยนะแต่อันนี้เขาก็บอกว่าเขาไม่เคยขอศาลศาลก็บอกเออไม่เคยขอเอาละน่าสนใจละถ้าไม่เคยขอศาลเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าคุณต้องไปปฏิบัติตามพรบรบราชทัณฑ์อย่างเคร่งครัด
อืม อืม
ที่อย่างเคร่งครัดก็คืออะไรเคร่งครัดก็คือ คุณจะส่งออกนอกเรือนจำไม่ได้ คราวนี้ถ้าส่งออกนอกเรือนจำไม่ได้เนี่ย นะ เอาการไปอยู่ชั้นสิบสี่เป็นนอกเรือนจำหรือเปล่าฝ่ายนี้ก็ต้องอธิบายว่าไม่หรอกชั้นสิบสี่เนี่ยคือเรือนจำเอาละ
ใช่ค่ะ
อ่าคือเรือนจำเราก็ต้องมาซักถูกศาลซักว่ามันเป็นเรือนจำได้อย่างไรมีผู้คุมไหมมีกล้องวงจรปิดไหม
อืม
คนไปเยี่ยมทำยังไงมีระเบียบการเยี่ยมอะไรต่างๆไหมและจริงๆแล้วในข้อเท็จจริงมีใครไปเยี่ยมบ้างในข้อเท็จจริงอยู่จริงหรือไม่หนีออกไปหรือเปล่าเพราะไม่มีกล้องวงจรปิดนะครับแล้วก็เนี่ย บุคคลสำคัญที่อุ่นอ้างเงี้ยนะนอกจากการมาเยี่ยมมาเยือนแล้วต้องมีมาตรการป้องกันไม่ให้หลบหนีหรือไม่ให้คนอื่นเข้ามาทำร้ายได้ถูกไหมครับอันนี้เนี่ยผมว่าจะต้องถูกตรวจสอบแค่เรื่องกล้องวงจรปิดนี่ก็ยุ่งละนะเพราะว่ามันมันไม่ได้เลยถ้าไม่มีกล้องวงจรปิดแม้แต่วันเดียวนะมันก็ หนีได้ วันนั้นก็หนีได้ถูกไหมครับไม่อยู่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วผู้คุมที่ที่ฝ่ายร้องเขาไปขอว่าตลอดหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยใครอยู่เวรบ้างเบิกเบี้ยเลี้ยงไปเท่าไหร่ยังไงขอให้แชร์กันออกมาให้หมดเนี่ยอันนี้ก็ก็สำคัญแล้วอันที่สองครับว่าการไปอยู่ชั้นสิบสี่ตามกฎหมายราชทัณฑ์มาตราห้าสิบห้าที่คุณอ้างเนี่ยเขาบอกว่า มันเกินความสามารถมันมีอาการป่วยเกินความสามารถของโรงพยาบาลราชทัณฑ์ขนาดห้าร้อยเตียงรับไม่ได้เนี่ยเอาต้องอธิบายอาการละอาการป่วยที่รักษาไม่ได้
ใช่ค่ะ โรงพยาบาลราชทัณฑ์ อืม
นะนั่นคืออะไรซึ่งจริงๆแล้วพรบราชทัณฑ์นะ คุณอ้างอะไรไม่ได้เลยถ้า นะจะส่งออกนอกโรงพยาบาลราชทัณฑ์มีแค่สองโรคนะแก้ไขใหม่จนถึงปีหกสามเนี่ย
หนึ่งบ้า
อ่าหนึ่งบ้าอ่า
อ่าหนึ่งบ้า
สองก็คือเป็นโรคติดต่อ
อ่า
นะครับหลายมันจะติดคนอื่นจะเอาไปอยู่ได้ไงก็ต้องก็ต้องส่งออกไงนะที่เรียกว่าโรคเฉพาะทางนั้นก็ต้องอยู่ในสองโรคนี้เท่านั้นเองทีนี้ เมื่อเมื่อไม่อยู่ในสองโรคนี้เนี่ยไปไม่ได้แล้วนี่ก็ผิดแล้วแต่อย่างไรก็ดีเอาถ้าเราจะ ดูว่ามันเกินความสามารถเนี่ยนะซึ่งแพทยสภาก็ชี้มาแล้วว่ามันไม่ได้ป่วยวิกฤตเกินกว่าความสามารถของโรงพยาบาลรัฐทัณฑ์หรอกอันนี้ก็เป็นปัญหาแล้วถูกไหมครับแล้วก็ถ้าป่วยวิกฤตที่เขาอ้างนะจนแพทย์ต้องรับผิดเนี่ยเพราะไปรับรองนะการให้อยู่ต่อหนึ่งร้อยแปดสิบวันในสถานที่
อืม
ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจนะด้วยเหตุผลที่ว่าอยู่ในราชทัณฑ์แล้วรักษาไม่ทุเลาแปลว่าอะไรครับแปลว่าอยู่ในชั้นสิบสี่ต้องรักษาแล้วทุเลา
ค่ะ
อ่าต้องรักษาทุเลา
ถูกไหมครับแล้วแล้วถ้าว่ารักษาแล้วทุเลาเนี่ย รักษาตรงไหนชั้นสิบสี่เป็นห้องห้องเปล่าๆเป็นห้องนอนเล่น
ใช่
อืม
นะดูสนามกอล์ฟเล่นโทรศัพท์ได้
พักฟื้น
อ่าถูกไหมครับ
อ่า
อันนี้แหละนี่ก็มีปัญหาแล้วว่า เมื่ออยู่นั้นไม่ใช่สถานที่รักษาพยาบาลแล้วจะอ้างเหตุเจ็บป่วยเกินกว่าความสามารถของโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไปอยู่เนี่ยอยู่ได้อย่างไรและอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบวันอาการป่วยไม่ทุเลาอย่างไรเวชระเบียนเป็นอย่างไร การใช้ยาใช่ไหม ที่เขาฝ่ายฟ้องเขาบอกว่า ไปเสร็จยี่สิบหกใบไม่มีค่ายาเลยมีแต่ค่านอน
เออ เออ
อย่างเงี้ยไอ้นี้ก็เป็นปัญหาแล้วนะยิ่งยิ่งทนายมามาบอกว่าโถเอ้ย พวกนั้นไม่เข้าใจเขาเป็นโรคมาตั้งแต่ต่างประเทศแล้วเพราะฉะนั้น
อา
เออ
เขามีผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศมาเพราะฉะนั้นอยู่ระหว่างอยู่ที่นั้นเนี่ยเขาสั่งยามากินเองได้จากต่างประเทศนี่ยุ่งละ
ผิดกฎหมายเลยนะครับ
ครับ
ผิดกฎหมายเลยคุณหมอ สั่งยามากินเองยังไม่ได้เลยอย่างสมมติด็อกเตอร์ป่วยที่ไม่มียาในเมืองไทยเนี่ยก็สั่งเข้ามาไม่ได้
ครับ ครับ
มันต้องผ่านอย.โอ้โหยุ่งกันยกใหญ่นอกจากลักลอบเขา
นะ
อืม
นี่แหละครับเป็นเรื่องที่ศาลจะต้องนะไต่สวนทั้งหมดนะว่าจริงๆแล้วเอาถ้าทนายอ้างอย่างนั้นแล้วแล้วจริงๆแล้วเอามายังไงยา
ใช่
แล้วยาที่เอามาคือยาอะไรแล้วถ้าถ้ายาที่เอามาเนี่ยมันกินอยู่บ้านก็ได้ไม่ต้องมาอยู่เรือนจำก็ได้เอาถ้าอย่างนั้นชั้นสิบสี่ก็ไม่มีความหมายอะไรนี่ไม่ใช่สถานพยาบาลรักษาคุณตามเงื่อนไขที่คุณส่งมาแล้วก็นอนอยู่บ้านกินยาเฉยๆก็ได้นะกล้องวงจรปิดก็ไม่มีถ้าอย่างนั้นคุณก็ไปนอนอยู่บ้านหรือเปล่าข้อสงสัยมามันก็จะพันกันแล้วมันจะย้อนแย้งนะกับ
เออ เออ
เงื่อนไขหรือประโยชน์ที่คุณนับเวลาที่อยู่ในราชทัณฑ์ตลอดเวลาไม่ทุเลาเลยเนี่ยนะฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยตรงนี้แหละครับเป็นปัญหา
แล้วระดับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
กล้องวงจรปิดในชั้นสิบสี่เสียหกเดือนไม่ใช่สำนักงานตำรวจไทยนะ หกเดือน
นั่นเลยครับถึงบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าถ้าศาลไต่สวนแล้วเนี่ยมันจะเปิดกว้างแล้วครับนะเปิดกว้างถึงถึงผู้เกี่ยวข้องถึงข้อเท็จจริงที่มีและผู้ที่ต้องรับผิดชอบนะว่านอกจากป่วยไม่จริงไม่เข้าเงื่อนไขแล้วการควบคุมของราชทัณฑ์เนี่ย
อืม
มีการทำถูกต้องหรือไม่มีมีผู้คุมจริงหรือไม่นะมีการควบคุมที่รัดกุมตามระเบียบของราชทัณฑ์หรือไม่อย่างไรนะกล้องวงจรปิดทำไมเสียนะแล้วก็ เสียแล้วทำไมไม่ซ่อมพวกคนเหล่านี้ที่รับผิดชอบนะทุกอย่างเนี่ยก็ก็จะต้องรับผิดหมดนะครับ
อืม เพราะว่าเบื้องต้นจากกรณีที่ทางแพทยสภามีมติออกมาเนี่ย
ครับ
ก็ทำให้เราได้เห็นว่ามีการเขียนใบส่งตัวล่วงหน้า
ครับ
โดยไม่ได้ผ่านการตรวจถูกไหมคะ
ครับ
หรือแม้แต่กระทั่งที่ศาลฎีกาไต่สวนผบ.เรือนจำไปเป็นปากแรกเนี่ย
ครับ
ก็เห็นว่าไม่ได้มาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์นะคะ ก็คือพาออกไปที่โรงพยาบาลตำรวจเลย อันเนี้ยก็ส่อแววว่าจะมีพิรุธอยู่ถูกไหมคะ
ครับ
ดร.คะ
ครับก็เนี่ยผมผมเลยชี้ประเด็นเนี่ยว่าจริงแล้วประเด็นใหญ่มีสองเรื่องนั่นเองว่าเป็นที่รักษาพยาบาลหรือจริงหรือไม่นะและรักษาอย่างไรซึ่งตรงนี้มันจะสอดคล้องกับรายงานของของแพทยสภานะว่าป่วยจริงหรือไม่อย่างไรป่วยทิพย์เนี่ยป่วยทิพย์ตลอดกระบวนการเลยตั้งแต่วันแรกการส่งตัวที่ออกใบ
อืม
รับรองไว้ก่อนว่าป่วยไว้ก่อนแล้วก็ส่งตัวไปและตลอดเวลาที่อยู่แพทย์ที่มาดูแลนะแพทย์ที่จะต้องสามสิบวันหกสิบวันเก้าสิบวันหนึ่งร้อยยี่สิบวันต้องรายงานเป็นลำดับลำดับไปเนี่ยรายงานที่เขียนเนี่ยแพทย์ตัวนั้นเนี่ยนะก็ก็ถูกลงโทษแล้วนะซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยผู้เกี่ยวข้องก็โดนหมดแหละครับนะผมคิดว่ามันจะขยายนะมากกว่าที่แพทยสภาลงโทษเพราะว่าที่แพทยสภาลงโทษนี่ก็เป็นเรื่องของวิชาชีพของแพทย์ที่เกี่ยวข้องนั่นเองนะซึ่ง
อืม
ซึ่งก็อาจจะมีมากกว่านี้เพราะที่ที่เราลำดับเหตุการณ์น่าจะมีแพทย์ที่เกี่ยวข้องหลายคนตามห้วงระยะเวลาและการรักษาด้วยนะครับแล้วก็ผู้ที่ควบคุมดูแลสถานที่ด้วยจะเห็นว่าขณะนี้เนี่ยแพทยสภาลงโทษ นายแพทย์ที่เป็นตำรวจไปส่วนหนึ่งแล้วแต่
ใช่ใช่ค่ะ
ตรเองนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็แต่งตั้งคนมาดำเนินการทางวินัยอีกนะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่า
อืม อืม
แพทย์เนี่ยนะไอ้ตำรวจเนี่ยตำรวจจราจรก็ทำงานอย่างหนึ่งตำรวจดับเพลิงก็ทำงานอย่างหนึ่งนะตำรวจท่องเที่ยวก็ทำงานอย่างหนึ่งตำรวจที่เป็นหมอก็ทำงานอย่างหนึ่งถ้าผิดต่อหน้าที่นะแล้วก็เกิดความเสียหายร้ายแรงประมาทเลินเล่อหรือจงใจเนี่ยคุณก็ทำผิดวินัยด้วยนะโดยเฉพาะยิ่งทำผิดกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่น กระทำผิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าตรงนี้เขาจะต้องมาไล่ดูนะว่าราชการเกิดความเสียหายมากน้อยแค่ไหนนะความเชื่อมั่นของประชาชนต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติต่อบุคลากรต่อวิชาชีพอะไรต่างมันมันมันแจกแจงได้หมดครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้แหละถ้าเกิดว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติดูแล้วนะซึ่งผมก็เห็นว่าเห็นแนวโน้มนะครับเพราะว่าแพทยสภาได้ชี้มูลเป็นเบื้องต้นนะนะว่าว่าท่าน รับรองเท็จถูกไหมครับอันนี้การรับรองเท็จเนี่ยมันมันประมาทเลินเล่อไม่ได้เลยมันต้องจงใจ
อื อืม
จงใจทำผิดต่อหน้าที่ท่านต้องผิดวินัยอย่างร้ายแรงด้วย
อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นไล่ออกปลดออกเลยครับ
เพราะ
นี่ครับแล้วยาที่ฉีดยาอะไรยาที่กินยาอะไรกี่มื้อกินอะไรโอ้ยใครสั่งยาวเหยียดเลยก็ดูที่หมอแอร์ยังติดคุกไปแล้วเลยแค่ยาเนี่ยเรื่องยาก็วุ่นตายหาแล้วนะแล้วยาไอ้โรคแปลกๆเนี่ยโอ้โหมันหาซื้อได้ยากมาก
อืม ทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาล่ะ จากที่เราดูเนี่ยนะคะ เรื่องนี้ผ่านแพทยสภาไปแล้วนะคะ แล้วสอง สองหมอเนี่ยที่ถูก อ่า ลงโทษให้ ให้ต้องพักใบประกอบวิชาชีพเนี่ยเป็นตำรวจด้วย
ครับ
แปลว่าลำดับต่อไปในส่วนของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั่นก็คือผบตรเนี่ย
ก็ทำเรื่องวินัย
ก็ต้องไปพิจารณาแล้ว
ทำเรื่องวินัย
อ่า
พอพอพอโดนวินัยแล้วเนี่ยก็อาจจะถูกปปชนะอ่าอ่า
อืม
ละเว้นหนึ่งห้าเจ็ด
เล่นงาน ครับเรื่องทุจริตต่อหน้าที่ต่างๆละเว้นนะหรือปฏิบัติไม่ชอบอีกนะก็จะโดนเรื่องอาญาอีก
อืม อืม อืม
นะอาจจะไปสู่เรือนจำด้วยตัวเองนะ
โอ้
<laughs> ได้
<chuckles> เออ
ก็ต้องรอศาลครับศาลศาลท่านจะพิจารณาไต่สวนข้อเท็จจริงมาทั้งหมดมาต่อภาพจิ๊กซอว์ให้เห็นว่าภาพใหญ่ๆมันคือภาพอะไรนะท่านแล้วจะรู้ว่าใครผิดใครถูก
อืม อืมค่ะ
นะฮะ
อันนี้ก็คือในส่วนของกระบวนการยุติธรรมนะคะที่ที่ผ่านมาเนี่ยถูกมองว่าคุกมีไว้ขังคนจน
ครับ
ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นกันว่ามัน มันก็ยังดูไม่เป็น ไม่ไปไหนนะคะ ก็ยังอยู่ในวัฒกรรมเหล่านี้ แล้วประชาธิปไตยไทยล่ะฮะ เหลือ สาม นาที วันนี้ก็ เก้าสิบสาม ปีแล้ว บางส่วนบอกว่าเรานี่ไม่เคยมีประชาธิปไตยแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวขนาดนั้นเลยนะคะ ดร.คะ
อืมถ้าเรานิยามประชาธิปไตยว่าว่าคือการปกครองโดยประชาชนนะฮะก็คือหมายถึงว่าเพื่อประชาชนโดยประชาชนนั่นเองเนี่ยเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาที่มันขาดหายคือว่าบทบาทภาคประชาชนยังน้อยอยู่ใช่ไหมครับเราแค่สามวินาทีห้าวินาทีหย่อนบัตรเสร็จจุ๊บจบเลยแล้วเพราะฉะนั้นคนที่เป็นผู้แทนปวงชนที่เป็นสสหรือแม้กระทั่งเป็นสวเนี่ยอ้างเหตุว่าเป็นตัวแทนเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปถามประชาชนส่วนใหญ่แล้วนะฉันคิดอะไรนี่ฉันคือตัวแทนประชาชนเพราะฉะนั้นออกกฎหมายก็ได้อะไรก็ได้เนี่ยและนี่คือปัญหานะจัดตั้งรัฐบาลเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนนโยบายนะก็มีเหตุผลมาเข้าข้างตัวเองนะซึ่งตรงนี้แหละนะที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้นแล้วพอมีนักการเมืองมีปัญหาทหารก็เข้ามาควบคุมสถานการณ์เผลอๆท่านก็อะไรนะสนุกกับอำนาจก็มาปกครองเองอะไรเงี้ย
อืม
เออ
แล้วก็มีปัญหาแล้วก็มีปัญหาพอมีปัญหาเสร็จปุ๊บนี่ไงไม่ไม่เป็นประชาธิปไตยแบบนี้ไม่ได้ต้องกลับมาสู่ประชาธิปไตยให้อำนาจประชาชนก็ต้องเลือกตั้งอะไรเงี้ยมันก็
วนเวียนอยู่แบบนี้
ยังวนอยู่อย่างนี้แต่ผมจะชี้ให้เห็นว่าหัวใจสำคัญก็คือว่าการเมืองภาคประชาชนยังมีส่วนร่วมน้อยและยังไม่ตื่นตัวผมคิดว่านะฮะณเวลานี้แหละนะการไม่เคารพกฎหมายการไม่ซื่อสัตย์สุจริตของผู้ที่ใช้อำนาจเนี่ยจนกระทั่งประชาชนลุกลุกฮือขึ้นมาวันนี้นั้นการมีส่วนร่วมทุกวันนี้มันง่ายละนะฮะ
อืม
จะสนับสนุนใครโอนเงินให้ใครไปทำอะไรเราก็ทำได้สมัยก่อนทำลำบากมากเลยต้องเอาถุงก๊อบแก๊ปไปเดินกว่าจะได้มานะเพื่อเพื่อรวมกันแสดงออกอะไรประมาณนี้โดยโดยชอบด้วยกฎหมายเพราะฉะนั้นผมคิดว่าณเวลานี้แหละ
ใช่
ประชาธิปไตยจะดีขึ้น เก้าสิบสาม ปีที่ผ่านมาได้บทเรียนเยอะแล้วนะฮะคนเคยเข้าใจคนด้วยข้อมูลผิดๆด้วยการฟังเวทีปราศัยแล้วก็ผู้นำบนเวทีพูดมันพูดแล้วโอ้
อืม
โห
นะเป็นแฟนคลับเลยนะขอติดตามไปเลยเหมือนติดตามลิเกเลยอะไรเป็นแม่ยกไปเลย
เออมันมัน มันมัน
นะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ไงคุณพูดอะไรก็พูดไปแต่ว่ามันมีข้อมูลที่เรา search ได้ทาง TikTok ทาง YouTube ทางข่าวสารหลายช่องทางเนี่ยนะนะแล้วก็มี เอ ไอ มาช่วยเรา analyze
เออเออ
รวบรวมมาด้วยเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้แหละครับการมีส่วนร่วมร่วมของประชาชนจะมีคุณภาพแล้วก็ มีบทบาทนะต่อการตรวจสอบ องค์อำนาจผู้ใช้อำนาจมากขึ้นนะผมก็คิดว่า สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอครับนะเราเราได้บทเรียนที่สำคัญและแปลกมากก็คือการมี คนทำทุจริตการมีคนทำผิดนะแล้วก็ยังเย่อหยิ่งแล้วก็ยังเยาะเย้ยประชาชนเนี่ย ทำให้ประชาชนรวมตัวกันมากทำให้ประชาชนเข้มแข็งแล้วก็อยากจะใช้อำนาจ ตรงนี้แหละครับกลายเป็นบทเรียนนะครับผมว่าบรรทัดฐานจากเรื่องชั้นสิบสี่ก็ดีจากเรื่องคลิปหลุดก็ดีนะหรือกรณีอื่นๆนะที่ที่เราเห็นความผิดปกติของการไม่สุจริตนะในเรื่องของการใช้อำนาจเนี่ยตรงนี้แหละครับทำให้คนมามีส่วนร่วมร่วมคิดร่วมทำร่วมแลกเปลี่ยน วิชาการ สุกงอมตกผลึกในหลายๆประเด็นนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าขณะนี้ยังมีแนวคิดเลยว่าแต่ไม่เอารัฐประหาร ไม่เอานักการเมืองทุจริตแล้ว
อืม
นะมันจะต้องมาเป็นการเมืองใหม่นะการเมืองภาคประชาชนที่ประชาชนมีส่วนร่วมนะถ้าเกิดวิกฤตจริงๆนะหาทางออกไม่ได้ทหารคุณจะเข้ามาก็เข้ามาได้แค่ไม่กี่วันนะเข้ามาชั่วคราวคุณต้อง
อืม
<laughs> ปฏิญาณตนว่าเราจะมาสร้างระบบใหม่ให้ประชาชนได้
อืม
ได้ออกแบบนะออกแบบรัฐสภาออกแบบรัฐบาลออกแบบความสัมพันธ์ระหว่างการออกแบบศาลและองค์กรอิสระอะไรประมาณนี้ครับตรงนี้ก็น่าสนใจครับน่าติดตาม
อืม แหม อืม ชัดเจนนะคะ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณ ดร.ดิเรกฤทธิ์ เจนครองธรรมมากๆนะคะ
ครับ
สวัสดีครับดรครับสวัสดี
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ครับ
เรื่องนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะคะ กับรองศาสตราจารย์ ดร.เจตโทนวนิกนะคะ เพราะว่าก็ถือเป็นอีกหนึ่งท่านที่เนื่องในวันนี้ครบรอบ เก้าสิบสาม ปีนะคะ การเปลี่ยนแปลงการปกครอง แต่อาจารย์เจตคือคนหนึ่งที่บอกว่า <laughs> ถ้ามันไม่ดีก็ไม่ต้องมีนะคะ แต่วันนี้ที่มีการรวมพลังของประชาชนกันเนี่ย ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่เราจะเดินหน้าประชาธิปไตยกันต่อไปหรือไม่นะคะ เพราะว่าอาจารย์ก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่ไปร่วมกับคณะรวมพลังแผ่นดินด้วย เดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันค่ะ